สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาเบิ้งพี่น้อง มาเห็นอัน เป็ดเคียไข่ออกมาพี่น้อง เป็ดเคียไข่ออกมา นี่ นี่ไข่หั่งไข่พี่น้อง เมื่อเช้าแม่แอลยางมาเมื่อเห็นเอา เป็นแนวนี้เนาะ สงกระใสไข่นี่บ่ได้ผลพี่น้อง มันก็เคียออกมา มาเบิ่งดูสงสัยมันจะเน่าหรือเปล่า อย่าแตกใส่มือข่อยเด้อ เอามาซองซองใส่แดดพี่น้อง เห็นบ่ คือบ่เห็น ซองใส่ดวงอาทิตย์ไหม ดวงตะเวนไหม คือบ่เห็น แสดงว่ามันมีโตแล้วเด้นี่แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่ามันหนักๆนะ ไข่มันหนัก สั่นเบิ่งดู แน่นๆอยู่เด้ล่ะ เป็นหยังคือเคี่ยออก แม่จะเอา ต่อเข้าไปนี่นี่ให้เด้อ มันดันหลุดออกคือจั่งใด หาไม้เคี่ยก่อน คันเอามือเข้าไปมันสิแหบ หาไม้เคี่ย เอานี่ พี่น้องบ่ แม่เฒ่า แม่เฒ่ากับแม่ดำพี่น้องคอกนี่ไอ้ห้างนี่มันไข่ซ้อนกัน ที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ เอาออกไปแม่ คือบ่เข้า เอา จำนั่นล่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาอ้อมมาทางนี้ นี่แม่ดำอยู่ทางนี้ ไข่นำกันพี่น้อง แบบว่าแบ่งครึ่งกันกกน่ะนะ แต่ว่าอันนี้กกพร้อมกันอยู่พี่น้อง มันก็สิออก คันแม่นมัน ได้อุณหภูมิเนาะ มันก็สิออกพร้อมกัน เพราะมันไข่พร้อมกัน แล้วมันก็กกพร้อมกันพี่น้อง อันนี้ ไก่อยู่ในซอกนี่แหละพี่น้องนี่ บ่ฮู้ว่าจะสำเร็จปานใดบ่ เพราะว่ามื้อนั้นฝนตกพายุเข้าเนาะ ก็แบบไอ้สังกะสีที่แม่เอามานี่มันก็หลุดออก นี่ความชื้นจากอากาศจากดินนำอะนะ มาลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ลุ้นกันว่ามันจะสำเร็จบ่เนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะพี่น้อง พ้อกันใหม่เนาะ แม่แอลเห็นมันมีไข่ขอรอออกมาพะนะ เอาคือว่าจั่งซั้น พาพี่น้องมาเบิ่ง ขอบคุณที่กดติดตามให้แม่แอลเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจ Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไปสู่หมื่นซับนะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ